แมวดื้อของคนโหดตอนที่เจ็ดแมวของใครใครก็หวง ดวงตายาวลีตวัดขึ้นมองใบหน้าคมของคนโหดที่ค่อมทับตัวเขาอยู่ก่อนเอ่ยปากตอบกลับไป แล้วทำไมผมจะคุยกับพี่เขาไม่ได้ขนาดกับเฮียผมยังคุยด้วยเลย อย่าเอากูไปเปรียบเทียบกับมันเฮียไม่ต้องห่วงผมไม่เอาเฮียไปเปรียบเทียบกับใครหรอก วินยกยิ้มขึ้นนิดหน่อยที่อย่างน้อยเจ้าแมวดื้อก็ไม่ได้คิดเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคนแบบไอ้บ้านั่นแต่ทว่าเพียงครู่เดียวเท่านั้นก็ต้องหุบยิ้มลงเพราะคำพูดประโยคต่อมาของเด็กหนุ่ม เพราะคงไม่มีใครที่ทำกับผมได้เท่าเฮีย แบงค์อย่ายั่วโมโหกูเพราะกูไม่ได้มีความอดทนอะไรมากมาย แบงค์ส่งเสียงหือในลำคอทั้งจ้องมองคนด้านบนอย่างไม่คิดหลบสายตาเหมือนที่ผ่านมา ผมก็ไม่ได้บอกให้เฮียทนนี่แล้วอีกอย่างเมื่อไหร่จะลุกออกจากตัวผมสักที มือเลียวพยายามดันอกของคนพี่ให้ออกห่างแต่ทว่ากลับโดนมือหนารวบจับแนบเข้ากับเบาะเตียงยึดตัวเขาไม่ให้ขยับ อย่าเข้าใกล้ไอ้บ้านั่นอีกเข้าใจไหม เฮียมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม สิทธิ์ความเป็นเจ้าของมึงไง มึงเป็นแมวของกูมึงลืมไปแล้วเหรอ พูดบ้าอะไรของเฮียวะผมไม่ใช่แมวนะแล้วก็ไม่ได้เป็นของเฮียด้วยลุกออกไปจากตัวผมได้แล้ว แบงค์พูดทั้งพยายามขืนตัวออกจากวงแขนแกร่งของคนตัวโต งั้นกูต้องทบทวนความทรงจำให้ลูกแมวในกรงทองแล้วล่ะ สิ้นสุดคำพูดริมฝีปากหยักก็กดจูบลงบนแก้มนุ่มของคนอ่อนวัยกว่า อะเฮียทำบ้าอะไรเนี่ยปะปล่อยผมอืม ยังไม่ทันจะได้โต้ตอบอะไรกีบปากบางก็โดนครอบครองด้วยกีบปากหยักของคนโหดทำให้แบงค์จำต้องกลืนเสียงนั้นกลับลงคอในตาเบิกโพลงขึ้นอย่างตกใจเพราะนี่มันเป็นการจูบที่ไม่ได้เกิดเพราะความเมาและฤทธิ์ยาเหมือนครั้งที่ผ่านมา ใบหน้าเรียวพยายามหันหนีแต่ก็ถูกมือหนาจับให้หันกลับมาพร้อมทั้งออกแรงบีบให้กีบปากบางเปิดขึ้นก่อนสอดแทรกลิ้นร้อนเข้าไปดูดดึงปลายลิ้นชื้นแฉะและตวัดกวาดต้อนความหวานไปทั่วโพรงปากก่อนวกกลับมาขบกัดริมฝีปากบางออกแรงดูดดึงจนเกิดเสียงดังจวบจ้าบน่าอายกำปั้นของคนอ่อนวัยกว่าทุบเข้าที่แผ่นอกของคนโหดอย่างไม่คิดยั้งแรงจนอีกฝ่ายต้องถอนจูบออกไป เด็กหนุ่มสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ ในใจคิดว่าอีกฝ่ายคงไม่ทำอะไรเขาไปมากกว่าจูบแต่ทว่าเขาคิดผิด เมื่อฟันคมที่กัดปากเขาเมื่อครู่เลื่อนลงมากัดเข้าที่ซอกคอขาวของเขาแทนอะเจ็บเฮียกัดทำไมเนี่ย ดวงตาคมตวัดขึ้นมองเด็กหนุ่มที่กำลังตกใจไม่ได้ตอบกลับอะไร สายตาของคนทั้งสองคนสบประสานกันอยู่แบบนั้นครู่หนึ่งก่อนเป็นฝ่ายคนพี่ที่โน้มหน้าเข้าไป จูบปากบางสั่นละลิกนั่นอีกครั้ง มือหนาที่จับคางน้องอยู่เมื่อคู่ก็พางเลื่อนลงมา กระชากเสื้อนักศึกษาของน้องออกจนกระดุมหลุดลุ่ยกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง อย่าอย่ากัดสิเฮีย แบงค์ตอนนี้สมองมึนเบลอไปหมดเอ่ยร้องห้ามทันทีที่คนโหดถอนจูบออกไปแล้วกัดเข้าที่หัวไหล่ของเขาแทนพอฝังคมเขี้ยวลงไปเสร็จลิ้นร้อนก็ตวัดรอบๆรอยกัดนั้นเหมือนเป็นการปลอบประโลมและขอโทษกับสิ่งที่ทำในเวลาเดียวกันดวงตาคมกริบตวัดขึ้นมองสบกับน้อง มึงเป็นของกู คนที่ทำแบบนี้กับมึงได้มีแค่กูเท่านั้นไม่ว่ามึงจะเต็มใจ หรือไม่เต็มใจก็ตาม กูไม่มีทางปล่อยมึงให้หลุดมือไป ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามเข้าใกล้ แค่ปลายเล็บก็ไม่ได้ แบงค์นิ่งงันไปกับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนี่มันอะไรกันทำไมเฮียวินถึงได้พูดเหมือนกับว่าห่วงเขา อย่างกับคนเป็นแฟนกันไม่ได้ไม่ได้เขาจะหลงไปกับคำพูดของอีกฝ่ายไม่ได้ อะเจ็บ แบงค์อุทานขึ้นอีกครั้งเมื่อฟันคมฝังลงที่หัวไหล่อีกข้างของเขาก่อนในตายาวลีจะเปิดขึ้นเมื่อเพิ่งรู้ตัวว่าทั้งตัวเองและคนด้านบนต่างเปลือยเปล่าด้วยกันทั้งคู่ใบหน้าคมของคนโหดเงยขึ้นสบตากับน้องอีกครั้ง แบงค์จ้องมองดวงตาคู่คมที่ดูอ่อนแสงลงเหมือนความโกรธเมื่อคู่จากคนโหดได้มลายหายไปเหลือไว้เพียงความปรารถนาในตัวเขาที่อีกฝ่ายสื่อออกมาทางสายตาอย่างไม่คิดปิดบังมันมีทั้งความห่วงแหนหลงไหลขอโทษแล้วก็คลั่งไคล้ ไม่เขาไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่แววตาของคนโหดสื่อออกมาแบบนั้นจริงๆเฮียไม่มีคำพูดไหนจะพูดนอกจากขอโทษขอโทษนะแมวน้อย สิ้นสุดคำพูดริมฝีปากหยักก็กดจูบลงบนกีบปากบางนั่นอีกครั้งก่อนจะเลื่อนลงมาพรมจูบดูดดึงสร้างรอยลักไปทั่วซอกคอและแผ่นอกโดยที่แบงค์ไม่ได้ขัดขืนอะไร เด็กหนุ่มไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไมแค่คำว่าขอโทษและแววตาแบบนั้นของคนโหดถึงได้ทำให้ร่างกายของเขายินยอมพร้อมรับสัมผัสที่อีกฝ่ายมอบให้แม้มันจะเจ็บปวดก็ตาม แสงสว่างยามเช้าลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา กระทบกับม่านตาของเด็กหนุ่มอีกครั้งล่างโป่งขยับกายนิดหน่อยก่อนซีดปากเบาๆเพราะรู้สึกเจ็บแป๊บไปทั่วร่างกายบริเวณที่คนโหดฝังคมเขี้ยวเอาไว้ ตื่นเร็วจังแมวน้อย เสียงทุ้มละมุนกว่าทุกครั้ง เอ่ยขึ้นข้างหู ก่อนกีบปากหยักจะค่อยๆบรรจงจูบลงบนท้ายทอยของเขา ปล่อยผมได้แล้ว แบงค์พยายามขืนตัวออกจากวงแขนของคนโหด ที่จู่ๆก็ทำตัวอ่อนโยนขึ้นมา ลุกไหวไหม เสียงถามและคนห่วงใยของคนโหดทำเอาแบงค์ต้องพลิกตัวหันกลับมามองคนตัวโตกว่า ผมไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น ปล่อยผมได้แล้ว ผมมีเรียนเช้า คำตอบกลับของแบงค์ทำเอาวินขมวดคิ้ว ขยับตัวพิงหัวเตียง นี่ยังจะไปเรียนอีกเหรอ ไปสิ ผมเป็นนักศึกษานะ มีหน้าที่เรียน ไม่ได้มีหน้าที่ทำ แบงค์รีบยกมือขึ้นปิดปากของตัวเอง เพราะเกือบพลั้งปาก หลุดพูด สิ่งที่เขาทำกับคนโหดไปเมื่อคืน แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะเดาได้ว่าเขาจะพูดอะไร ถึงได้กระตุกยิ้มออกมา พูดให้จบสิ ว่าทำอะไร หมอนใบโตถูกขว้างเข้าใส่หน้าคนโหด ที่ยังคงหัวเราะเบาๆในลำคอ อย่างต้องการจะเย้าแหย่ ทำเอาแบงค์ยูหน้าอย่างไม่พอใจ เฮียแม่ง แบงค์สบทออกมา ทั้งจับหมอนอีกใบ ขว้างใส่คนโหด ที่ทำหน้าตาละลื่น ยิ้มแฉ่งให้เขา แล้วลุกออกจากเตียงเดินเข้าห้องน้ำไป ปล่อยให้วิน มองตาม ก่อนส่ายหัวเบาๆ โคตรน่ารักเลยวะแมวน้อย แบงค์เดินเข้ามาในห้องเรียน พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นผล เพราะเพียงก้าวขาเข้ามาถึงโต๊ะ ก็โดนเพื่อนหนุ่มตัวเล็กเอ่ยถามขึ้น แบงค์ไม่สบายเหรอ ดูไม่ดีเลย อืม นิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรมาก แบงค์ตอบกับเพื่อน โดยไม่ทันหันไปมอง เพราะเขากำลังหยิบเอาของออกจากกระเป๋า ทำให้คอขาวๆ ที่มีรอยม่วงแดงจางๆ ตรงท้ายทอย โผล่พ้นคอเสื้อนักศึกษาออกมา แบงค์ เสียงเรียกขึ้นอีกครั้งจากเพื่อนหนุ่มตัวเล็ก ทำให้แบงค์เงยหน้าขึ้น หันไปมอง มีอะไรหรอ รอยบนคอนาย แสนดีพูด ทั้งจิ้มนิ้วลงไป บนรอยแดงๆ ตรงท้ายทอยของแบงค์ ทำเอาแบงค์รีบยกมือขึ้น ปิดรอยดังกล่าว นี่นาย คราวนี้เป็นแนนที่ทำท่าจะถามอะไรสักอย่าง แต่โดนแบงค์พูดตัดบทซะก่อน ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แสนดีกับแนนได้แต่มองแบงค์ที่รีบวิ่งออกจากห้องไป พอมาถึงห้องน้ำ แบงค์ก็หันหลัง ถลกคอเสื้อลงนิดหน่อย เพื่อให้เห็นรอยบนคอ ซึ่งแบงค์แน่ใจว่าคงไม่ได้มีแค่ด้านหลังหรอก ดังนั้นเขาจึงหันหน้ามาแกะกระดุมเสื้อนักศึกษาออกอีกเม็ด ก่อนเผยให้เห็นรอยม่วงแดงตรงแถวคอด้านข้างหลายจุด ปะปนกับรอยขบกัด ถ้าคนอื่นมาเห็น คงคิดว่าเขาโดนลุมโทรมมาแน่ๆ ดีที่ตอนนี้ในห้องน้ำไม่มีใคร แม่งเอ้ย ซาดิสหรือไงวะ แบงค์พึมพำขึ้น ทั้งยกมือ ยีหัวของตัวเอง แต่กลับต้องสะดุ้ง เพราะเสียงเปิดประตูเข้ามาของใครบางคน ทำให้แบงค์ยกมือขึ้น กำคอเสื้อนักศึกษาของตัวเองไว้ เฮ้ย แนน เข้ามาได้ไงเนี่ย นี่ห้องน้ำชายนะ แนนไม่ได้ตอบกลับอะไรแบงค์ เธอเดินเข้าไปหาเด็กหนุ่ม ก่อนยกมือขึ้น กระชากมือแบงค์ที่กำลังกำคอเสื้อออก ทั้งใช้มืออีกข้าง ดึงคอเสื้อของแบงค์ลง เผยให้เห็นรอยแดงๆหลายจุดบนลำคอ ทำเอาแนน เบิกตาโต ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ เฮียวินใช่ไหม คำถามของแนนทำเอาแบงค์หน้าซีดเผือก นี่ยายแนนนี่รู้เรื่องของเขาแล้วเหรอ เธอพูดอะไรของเธอ ฉันถามว่ารอยบนคอนายเนี่ย เฮียวินเป็นคนทำใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ สาวๆของฉันต่างหากล่ะ พอดีเธอซาดิสไปหน่อยนะ แบงค์พยายามแถจนสีข้างแทบถลอก อย่ามาตอแหล นายไม่เคยมีแฟน แล้วก็ไม่เที่ยวกลางคืนด้วย พูดเหมือนกับเธอเป็นเงาตามตัวฉันงั้นแหละ ไม่ใช่เงาตามตัว แต่ฉันเห็นเฮียวิน ลากนายไปที่ผับ แล้วหายเงียบขึ้นไปบนชั้น วี ไอ พี แบงค์มองแนนที่กำลังจ้องมองเอาคำตอบจากเขาตาเขม็ง ช่างมันเถอะ เธอไม่ต้องสนใจหรอก นี่นายยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ไหม ไว้พร้อมแล้วฉันจะเล่าให้ฟังนะแนน เมื่อเห็นสายตาจริงจังของเพื่อนสาว แบงก์ก็อดใจอ่อนไม่ได้ เขารู้ดีว่าแนนเป็นคนที่ห่วงเพื่อนมากๆ แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง รอให้เขาตั้งตัวได้ก่อนแล้วกัน แนนถอนหายใจออกมาเบาๆ ย่อตัวลงหน่อย แบงค์ขมวดคิ้วให้เพื่อนสาวที่จู่ๆก็บอกให้เขาย่อตัวลง จะกลบรอยบนคอนายให้ แนนพูดทั้งยกขวดรองพื้นขึ้นโชว์ให้แบงค์ดู พอแบงค์ย่อตัวลง แนนก็จัดการละเลงรองพื้นลงบนรอยแดงหลายรอยบนคอของแบงค์ จากที่มองดูรอยบนคอของเพื่อนแล้ว แนนเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ที่คอแน่ ถ้าให้จินตนาการตามแผ่นหลังอันขาวจัดของแบงค์คงถูกแต่งแต้มไปด้วยรอยคริสต์มาสเป็นแน่ เฮียวินซาดิสเหรอวะ แนนเอ่ยถามขึ้น ระหว่างกดฟองน้ำที่เต็มไปด้วยรองพื้นลงบนคอละหงของแบงค์ทำเอาเด็กหนุ่มถอนหายใจออกมา ก็อย่างที่เห็น ถามจริงนะแบงค์ นายสมยอมเฮียมันหรือเปล่า แบงค์เงียบไปไม่ตอบอะไรแนน เงียบแบบนี้ ถูกเฮียมันบังคับสินะ ฉันจำได้ว่านายไม่ใช่พวกที่ใครจะบังคับให้ทำอะไรก็ได้นะ แบงค์ทำไมนายถึงยอมเฮียมัน ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องมันเป็นยังไง นายพร้อมเล่าเมื่อไหร่ก็เล่าแล้วกัน ฉันเป็นห่วงนายนะแบงค์ ขอบใจนะแนน ขอเวลาฉันหน่อยแล้วกัน แบงค์เอ่ยตอบกับแนน ทั้งยกมือขึ้น ติดกระดุมเสื้อกลับเข้าตามเดิม หลังจากแนนกลบรอยบนคอให้เสร็จแล้ว ไปเถอะ ป่านนี้อาจารย์เข้าห้องแล้วมั้ง แนนพยักหน้าให้แบงค์แล้วเดินออกจากห้องน้ำไป